นักแสดงอีกคนหนึ่งของวงการที่การันตีฝีมือด้านการแสดงด้วยรางวัลมากมาย เธอคือ อภิรดี ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม อภิรดี ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ชื่อเล่นว่าแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2508 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรสาวของพันตำรวจเอกพิเศษ ทศพล และนางอำไพ ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม เธอเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว และมีเชื้อสายมอญครับ แก้วอภิรดี เริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลละออุทิศ จบประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จบชั้นม.3 ที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ ต่อมาได้เข้าศึกษาระดับปวช จากวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถ จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเกริก ปริญญาเอกคณะรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในปี 2560 หลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุขรุ่นที่ 9 สถาบันพระปกเกล้า ด้วยความที่แก้วอภิรดีเป็นลูกคนเดียว การเลี้ยงดูจึงเป็นไปอย่างอิสระพอสมควร แต่ก็ยังต้องให้อยู่ในสายตาของพ่อแม่อย่างไม่วางตา เด็กหญิงแก้วอภิรดีค่อนข้างรักสันโดษ มีซนบ้างตามประสาเด็ก ออกจะมีนิสัยห้าวๆลุยๆเหมือนเด็กผู้ชายเสียด้วยซ้ำ ตามข้อมูลบอกว่าแก้วอภิรดีเข้าวงการด้วยการถ่ายโฆษณา โดยโฆษณาชิ้นแรกของเธอคือรองเท้านักเรียนยี่ห้อแพน และได้รับการติดต่อให้มาเล่นละครเรื่องแรกในชีวิตเมื่อปี 2523 เรื่องบาปบริสุทธิ์ ตอนนั้นเธออายุ 15 ปี มีเพื่อนรักชื่อตุ๊กตากันจารึก ซึ่งเป็นลูกสาวผู้จัดตั้งค่ายกันตนา ชวนมาเล่นละครเรื่องนี้ แก้วอภิรดี รับบทนักเรียนมัธยมใจแตก ด้วยเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรง จึงทำให้ละครเรื่องนี้ไม่ได้ออกอากาศในตอนที่เธอเล่น เมื่อละครไม่ได้ออกอากาศ แก้วอภิรดียังใช้ชีวิตตามปกติ เธอรับงานถ่ายแบบเพราะอยากได้เงินมาซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่ อยากให้แม่แปลกใจ แต่ปรากฏว่าถ่ายแบบเสร็จทำให้กลับบ้านผิดเวลา เลยโดนแม่ตีตั้งแต่ปากซอยจนถึงบ้าน พอไปถ่ายแบบได้สักพักก็มีคนส่งรูปถ่ายไปยังค่ายหนังยักษ์ใหญ่ในขณะนั้น ก็คือค่ายจิระบันเทิงฟิล์ม ของคุณนายแดงจิรวรรณกัมปนาทแสนยากร กับพลตำรวจโทบันเทิงกัมปนาทแสนยากร ซึ่งกำลังมีโปรแกรมจะสร้างหนังเรื่องใหม่อยู่พอดี คือเรื่องแม่หัวลำโพง ปี 2526 อีกอย่างหนึ่งแก้วอภิรดีเป็นลูกนายตำรวจ เจ้าของค่ายหนังก็เป็นนายตำรวจเช่นกัน จึงอยากส่งเสริมสนับสนุนลูกหลานของตำรวจด้วยกัน เธอจึงได้รับเลือกให้มารับบทนักบู๊สาวในหนังเรื่องแรกในชีวิต แม่หัวลำโพง ประกบกับพระเอกดังแห่งยุคสรพงษ์ชาตรี แม้ละครเรื่องแรกในชีวิตอย่างบาปบริสุทธิ์ปี 2523 จะไม่ได้ออกอากาศ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอได้จากผู้กำกับการแสดงเรื่องนั้นก็คือ วิชาการแสดง ผู้กำกับเรื่องบาปบริสุทธิ์คือ สุพรรณ บุรณพิมพ์ นักแสดงชั้นครู ซึ่งถือเป็นครูทางการแสดงคนแรกของแก้วอภิรดีเลยก็ว่าได้ แต่รูปแบบการสอนของครูคนนี้เป็นการสอนแบบคนโบราณ แก้วอภิรดียอมรับว่าท่านสอนแบบดุดันข้นเข้ม ทั้งนี้ก็เพื่ออยากให้เธอได้ดีจริง ๆ ละครเรื่องแรกปี 2523 บาปบริสุทธิ์ถูกแบน เล่นหนังเรื่องแรกปี 2526 แม่หัวลำโพงของค่ายจิระบันเทิงฟิล์ม นางเอกนักบู๊คนใหม่ของวงการ แก้วอภิรดีภวะภูตานนท์ณมหาสารคาม แจ้งเกิดทันทีครับ และครูทางการแสดงคนต่อมาของเธอก็คือ พระเอกคนแรกของชีวิตการแสดงของเธอนั่นเอง นั่นก็คือสรพงษ์ชาตรีครับ โดยพระเอกใจพระคนนี้ได้สอนวิชาการแสดงให้นางเอกนักบู๊หน้าใหม่ของวงการมากมายหลายเรื่อง ทั้งเรื่องงานและการวางตัว จากนั้นแก้วอภิรดีก็ได้เล่นหนังบู๊ต่อเนื่องมาอีก 2-3 เรื่อง จนหมดสัญญากับค่ายจิระบันเทิงฟิล์ม ของคุณนายแดงจิรวรรณกัมปนาทแสนยากร แก้วอภิรดี จึงได้พาตัวเองมาร่วมงานกับค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่างไฟสตาร์โปรดักชั่นในหนังเรื่องเพชรตัดเพชรปี 2527 โดยเรื่องนี้สักกะจารุจินดา ผู้กำกับมือฉมังของวงการ ได้ส่งแก้วอภิรดีไปเรียนการแสดงเพิ่มในส่วนของการร้องเพลง ซึ่งไม่ใช่นักร้องธรรมดา แต่เป็นนักร้องจีน ชื่อไปหยู เป็นสารวัตรตำรวจฮ่องกง และอีกเรื่องที่ถือว่าพลิกบทบาทเธอไปเลยก็คือ เรื่องเงินเงินเงิน ปี 2526 ของผู้กำกับมากฝีมือเหงายุทธนามุกดาสนิท ซึ่งเรื่องนี้แก้วอภิรดีเล่นประกบคู่กับพระเอกเกรียงไกรอุณหนันท์ตลอดเวลาที่ผ่านมาในวงการ ส่วนมากแล้วแก้วอภิรดีจะได้รับบทแนวบู๊เฟี้ยว แก่นซ่า เสียเป็นส่วนใหญ่ จนเธอได้มารู้จักกับหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ซึ่งเธอถือเป็นครูทางการแสดงอีกคน ที่ทำให้มุมมองการแสดงของแก้วอภิรดีกว้างขึ้นหลากหลายขึ้น กว่าการเป็นนางเอกนักบู๊อย่างเดียว คือหม่อมน้อยเข้ามาเพิ่มความเป็นผู้หญิงจริตกร้านอย่างผู้หญิงที่เป็นประโยชน์ต่อการแสดงของแก้วอภิรดีนั่นเอง เพราะที่ผ่านมาเธอเล่นบู๊มาตลอดบุคลิกความเป็นผู้หญิงก็จะลดลงหม่อมน้อยก็จะเข้ามาเพิ่มตรงนี้ให้เธอ แม้ว่าเรื่องการแสดงจะมีมิติมากขึ้น แต่ผู้สร้างและสายหนังยังอยากเห็นความเป็นนางเอกนักบู๊ของแก้วอภิรดีอยู่ จึงยังมีหนังแนวบู๊บู๊ให้เธอเล่นมาโดยตลอด และการไปโชว์ตัวต่างจังหวัดทุกๆ ครั้ง เธอได้รับการต้อนรับจากผู้คนเป็นจำนวนมาก เรียกว่าลงไปใกล้ชิดกับคนดูกับบรรดาแฟนคลับอย่างถึงเนื้อถึงตัวเลยทีเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง เปียกพิสารอัครเสรณี ได้หยิบยื่นบทบาทใหม่ให้ เป็นการพลิก character ครั้งแรกของเธอ ในเรื่องอุ้งมือมารปี 2529 เรื่องนี้แก้วอภิรดีได้มาเล่นร้ายปนเซ็กซี่ครั้งแรก และขึ้นชื่อว่าเปียกพิสารอัครเสรณีด้วยแล้ว ย่อมมีแต่ของจริงทั้งหมด ตบจริง จูบจริง ไม่มีหรอกครับที่จะใช้มุมกล้องเข้าช่วย จูบจริงทั้งนั้นพิสารอัครเสรณีนี่เอง เธอถือเป็นครูทางการแสดงอีกคนหนึ่งที่ทำให้เธอกร้านโลกมากขึ้นในทางการแสดง การพลิกบทบาทการแสดงของแก้วอภิรดีกำลังจะกลายเป็นความโชคดีของเธอในด้านการแสดง ชีวิตก็มีบทบาทท้าทายใหม่มาให้เธอลองทำนั่นคือการได้เข้ามาเป็นดีเจคลื่นวิทยุ เป็นรายการสดที่ต้องมีการเชิญศิลปินนักร้อง เจ้าของบทเพลงดังๆในช่วงนั้น มาร่วมพูดคุยออกอากาศสดๆด้วย นี่เองที่ทำให้เธอได้มีโอกาสพบกับนักร้องชื่อดังยุคนั้น คือออสบรันดี นักร้องนำวงบรันดี ซึ่งเป็นวงดนตรีแนวสตริงคอมโบทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกัน และเมื่อความรักสุกงอม ทั้งคู่จึงตกลงปรงใจแต่งงานกันเมื่อปี 2530 หลังจากที่แก้วอภิรดีเล่นบทร้ายเซ็กซี่ได้ไม่กี่เรื่อง และแล้วชีวิตการแสดงของเธอก็มาถึงขีดสุด โด่งดังเป็นพลุแตกอย่างที่ไม่มีอะไรจะกั้นได้ เมื่อทางช่องเจ็ดสี ได้ติดต่อให้เธอไปรับบทเป็นหญิงขี้เมาที่ชื่อลำยอง ในละครเรื่องทองเนื้อเก้า ปี 2530 ในขณะนั้นเธอกำลังท้องจริง ๆ ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าบทบาทในเรื่องก็ท้อง ตัวจริงก็ท้องจริง แถมยังต้องเล่นฉากตกบันได ทำแท้ง กระโดดลงคลอง ซึ่งฉากทั้งหมดเหล่านี้เธอเล่นเองทั้งหมดเลยครับ ทองเนื้อเก้าออกอากาศไปได้ไม่กี่ตอน ลำยอง นางเอกของเรื่องก็ออกอาละวาดฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง กลายเป็นละครที่ประสบความสำเร็จแห่งปี 2530 และแก้วอภิรดี ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ได้รับรางวัลจากสองสถาบันในปีนั้นด้วย คือรางวัลเมขลากับโทรทัศน์ทองคำ ซึ่งน้อยคนนักจะได้สองรางวัลในปีเดียวกันจากเรื่องเดียวกัน นอกจากนั้นในปีต่อมา เธอยังได้รับรางวัลอีกมากมายครับ ทั้งจากเรื่องภุมรีสีทอง เรื่องคนกลางเมือง เรื่องอีสา เรื่องลอดลายมังกร เรื่องดวงยี่หวา และอีกบทบาทที่เรายังจำกันได้ก็คือ ผีคุณนายลั่นทม จากเรื่องสุสานคนเป็น ปี 2534 นั่นเองครับ แก้ว อภิรดี ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม สมรสกับออส โอภาส ทศพร เมื่อปี 2530 มีพยานรักร่วมกัน 3 คน เป็นชายสอง หญิงหนึ่ง ปัจจุบันทั้งคู่หย่าร้างกัน ต่อมาปี 2556 แก้วอภิรดีได้จดทะเบียนสมรสกับพันเอกวินไทย สุวารี แก้วอภิรดี ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ต้นฉบับลำยองแห่งทองเนื้อเก้า ที่ยังเป็นทองเนื้อแท้อยู่ในใจของผู้ชมผู้ฟังทุกคน